ทุกคนดูลูกน่ารักของปายปายสิ ลูกน่ารักออกมาก เธอน่ารักมาก แล้วใดๆมันมีมิจมิจฉาชีพเนาะเข้ามา feel แบบว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินซื้อนนมให้ลูกกิน อย่างนั้นอย่างนี้มีลูกสองคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเข้าไปในไลฟ์น้อง น้องบอกให้ทักมานะ ดีนะพี่ เอฟ ซี บอกว่าเป็นมิตรจ้ะ ไม่ใช่คนดีจ้ะเป็นมิตร ในคลิปบุ๋มยังเข้ามาเลยว่าขอเงินหน่อยนู่นนี่นั่น หนูไม่ได้ทำงานตกงาน แต่มีเงินเล่นเน็ตจ้ะ มีเงินเติมเน็ตจ้ะ อืม ระวังไว้ น้องบอกให้ทักข้อความอะไรอย่างเงี้ย ดีนะ เอ็นดูอ่ะปายลูกน่ารักมากทุกคน ลูกน่ารักเธอสดใสมากอ่ะ เธอสดใสมากไปไปโอดิโอ สวยเนาะ นางสวย สวยจริงๆ อันนี้คือแบบ เออ ไม่รู้จะพูดยังไง เธอต้องยอมรับ เธอออกสาวอะ เดี๋ยวนี้ออกสาวมาก ยิ่งอยู่กับพี่เบส อยู่กับอะไรอย่างเงี้ย หนูอย่างงั้น หนูอย่างเงี้ยแม่ เออ แต่ตัวเองว่าหนูตลอดจ้า เอ็นดู น่ารัก น่ารักมาก
คุณทิพย์แม่เลี้ยงเดี่ยว เดี๋ยวทักทักเข้ามานะครับ ทัก เดี๋ยวทักเข้ามาในแชทนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์นะ เดี๋ยวทักเข้ามาในแชท เดี๋ยวก็ส่งรายละเอียดให้ผมก็ได้นะครับคุณทิพย์แม่เลี้ยงเดี่ยว มิจฉาชีพเหรอ ไม่ใช่เหรอ มิด
มาอย่างมิด
มาอย่างมิดเลย พระเจ้า เป็นมิตรกัน โคตรฟูอะ อะไรเอ่ย อุ้ย โทษที หมูนี่เอง ให้โอกาสได้หายใจสักหนึ่งแมตช์ ไปทุกไลฟ์เลยเหรอ ไอ้ไม่น่ารักนะ เอาความสงสารของคนมา มาใช้
ทักแล้วค่ะปะนะ
<laughs> ทักแล้วเหรอครับ ดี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  อ้าวเหนื่อย เดี๋ยวไปเอามาถ่ายเลยไหมถ่ายไหม หามาก Happy birthday เดี๋ยวเรียกพนักงานทุกคน
มีคนมาร้องเพลงไหมครับ อ๋อมี
เดี๋ยวไปเรียกพนักงานทุกคนมารวมกันนะครับ เดี๋ยวร้องเพลงให้พี่ชายผม เออแล้ว
สมมตินี้หิว
อุ้ยน่าจะ พี่เคียมน่าจะเขินอยู่แบบนี้เลย แล้วทุกคนทางร้านก็จะมามองที่เราแล้วก็ดูว่าใครเป็นคนเกิดวันนี้
ไม่อ้วนจากินผัก
แม่อ้วนอยากกินผัก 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 ลูกบาเอาแก้วน้ำออกจากกล้องอยู่ไหมไม่ดีปิดพุงไว้ พี่ทินมา พี่ทินมาเลยครับ น้องปาย comeback แล้วนะครับพี่ทิน พี่ทิน พี่ทินรู้ไหมว่าน้องปายไปนอนอยู่ตรง ตรง ที่มันเป็นห้องแล้วมันมีตรงกลางที่เรา ที่เรานั่งกินข้าวกันนะครับพี่ทิน น้องปายไปนอนตรงนั้นแหละ คิดจะลดพุงไหมตอนนี้พุงเดินนำหน้าแล้วพุงไม่ได้เดินจากขาหนูเดิน พุงไม่ได้เดินจากขาหนูเดิน พุงไม่ได้เดินจากขาหนูเดิน